สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ลำตะคองนะครับอยู่ ที่โคราชนะครับ ผมมากับท่านปุ้ยมากับ เอ็มด้วยนะ รถจอดอยู่ด้านหลังนะครับ มาแลกรถกับทาง กรุงเทพนะครับ วันนี้ เจอกันครึ่งทางนะครับ ที่ลำตะคองนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ
หากันไม่เจอครับ
หากันไม่เจอนะครับ ก็เลยต้องเดินหานะครับ ด้านบนจะเป็น ถนน นะครับ ถนนทางด่วนที่สร้างใหม่ยังไม่เปิดนะครับ อันนี้ ก็เป็น นะครับเป็นพระ ครับจะอยู่ด้านหลังผมก็เป็นแม่น้ำนะครับลำตะคอง ครับนี่ ครับ นี่โหท่านปุ้ยเดินเร็วมาก โน่นไม่รอกันเลยนะครับ อันนี้ฝั่งนู้นก็จะเป็นเรื่องของแม่น้ำนะ ครับบรรยากาศก็ถือว่าร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นดี เนี่ย วันนี้ผมมากัน3 คน มีปุ้ยมีเอ็มแล้วก็มีผมนะครับ นะถ้าใครผ่านเส้นนี้นะครับ ก็แวะได้นะครับ ที่ลำตะคองนะครับ จะมีอาหารมีเครื่องดื่มนะครับ ที่เป็นน้ำให้ดื่มนะครับ ให้กินด้วยนะครับ พักเป็นจุดพักรถนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ เดี๋ยว รอบๆรถจอดอยู่ด้านหลังเลยฝั่งนู้นเลยของผมนะครับ มาแลกกับทาง ของกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง ห้องน้ำ ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้ก็เป็นที่นั่งเล่น นี่ของจุดพักรถ นะครับ นี่ ส่วนทางด่วนฝั่งนู้นยังไม่เปิดใช้นะด้านบนนะครับ เป็นทางด่วนที่สร้างใหม่เลยนะครับ วิ่งมาจากบางปะอิน ลงมา เส้นนี้เลยจนถึง โคราชนะครับยังไม่เปิดใช้ แต่ว่าน่าจะเปิดใช้ในเร็วๆนี้แหละเพราะเสร็จเกือบ 100% ละ นี่ ครับ ท่านปุ้ย ยกนิ้วให้หน่อยโอเค เยี่ยมเลย เดี๋ยวรอ
ต้องอย่างนี้สิต้องอย่างนี้สิ
ตอนนี้นะเยี่ยมเลย <laughs> เดี๋ยวรอทาง รถที่มาจากกรุงเทพนะครับ มาเปลี่ยนรถกัน ครับตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศก่อน ครับ โอเคยังไงวันนี้ก็ สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย